เอาเผาขนหน่อยเผาขน เอาแบบเผาขน เอาเผาขน เผาขนเผาขน เอาแบบเผาขน เอาเบ่งตัวพองตัว พองตัว เอาพองตัว พองตัว พองตัว พองตัวให้ใหญ่ โอ้มันจะใกล้เกินไปแล้วมั้งเนี่ย จำเลยเนี่ย จำลูกตาเลย ใกล้ชิดเกิน ขอสักช็อต ถ่ายรูปไหมไปถ่ายรูปมา เอ้า อะไรกัน ใครมาจับอยู่ข้างหลังเนี่ย ไป มาทำอะไรเนี่ยมาทำอะไรฉันเนี่ย มาคำอะไรฉันเนี่ย
มีครับ หมอจะอยู่ด้านนอก
มาแล้วอ่ะจุ๊บนี่ อ้าว ตอนนี้ อ้าว ยุทธหัตถีแล้วยุทธหัตถีแล้ว ยุทธหัตถีแล้ว
แยกกันตัวอะไร
อืม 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 อ่าเต็มที่ละ อ่า อ่า งับมางับมา อ่าอ่า ใครวะเนี่ยไป ช้างใช่ไหม ช้างใช่ไหม เอาละเอาละเอาละ หญิงเล็กหญิงเล็กว่าไง อ่ะมามาชายใหญ่มานี่หน่อยเร็ว เอาสวยสวยสวยๆโอ้โห เยื้องย่างอย่างสง่างาม ปุงมิงวาบฮ่า วาบฮ่า ว่าไง ว่าไงชายใหญ่ เอาอะไรเอาอะไร อ๋อมีท่ามีสายหัวสายตูดด้วย อืม อ้าวฝั่งนี้ว่าไง อ่ะ
เอาเหยียบให้แตกก่อน
โอ้โหเม็ดออกแล้วเม็ดออกแล้วอ่ะ
เดี๋ยวกินเม็ดเม็ดติดคอไหมเนี่ย
เหยียบเล่นเฉยๆ เหยียบเล่น อ่าสัมผัสดูรสชาติ ดูรสชาติมะม่วงมะม่วงสุก สุกหามสุกหาม ว่าไงรถถัง ว่าไงโอ้ยเปรี้ยวไหมสมสม <laughs> สมสม สมสม อ้าวยุทธหัตถีแล้วอ้าวยุทธหัตถีแล้วอ้าวยุทธหัตถีแล้ว อ่าฮะ อย่าอย่า ยุทธหัตถีกันละ ชนกันละช้างชนช้างฮะ ก่อนจะได้ครองครองบอลต้องทำยังไง ยุทธหัตถีเลยใช่ไหม ก็เป็นตั้งแต่เด็กนะยุทธหัตถีเนี่ย มาละมาละเรียกมากินนม มากินนมซะด้วยดี กินนมนอนเร็วได้เวลาเด็กนอนละ กินนมกินนมกินนมโน่นนมอยู่โน่น กินนมกินนม
อายุน้อยกว่านะคุณ อันนี้อ่อนกว่านี่เจ็ดวัน อันนี้หกเดือนนมมันหกเดือนเท่ากันแล้วอ่อนอ่อนอ่อนกว่านี่
อ่า
มา
เอาอีกที
นมก่อน เร็ว เร็วเร็ว นมก่อน
ยังห่วงเล่นอยู่ นมก็จะกินเล่นก็จะเล่นอ่ะบอลอ่ะ หญิงเล็กกินนมเร็ว กินนมเร็ว อ่ากินนม กินนมกินนม อ่ะมาแล้วกินแล้วยกงวงละอ่ะ
จับเลยจับดีๆดิ
อ่ะกินนม หญิงเล็กกินนมแล้วถึงเวลาแล้ว รีบๆกินแล้วจะได้นอน โอ้ย อีกสักอึกไหม มาละมาละมุ่งหน้ามาละ เอาอีกสักอึกหน่อยเร็ว เอาอีกละเอายกงวงขึ้นกินนม อ่ากินนม กินนมกินนม อ่า จะเล่นบอลแล้วจะเล่นคน อ่ายุทธหัตถีแล้วคราวนี้ยุทธหัตถีแล้ว เออ แม่พึ่งเหรอ เอาอีกแล้วแม่พึ่งเนี่ย หญิงเล็กจะกินอะไร กินหญ้าใช่ไหมกินไม่ได้หนูกินไม่ได้ ต้องให้แม่หนูอย่างเดียว อะไรแก้ฟ้าอะไรขัดใจเขา ออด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  โอ้มาแล้วใจใหญ่มาแล้วดายามาแล้ว กินไม่เป็นหนูกินไม่ได้ มาแล้วมาแล้ว เอาลุงนิ่งลุงนิ่ง กินไม่ได้ หนูกินไม่ได้ กินไม่ได้จ้า กินแต่นม อืม แล้วมามงกันละมงกันมุงรีมงกันละรีมงรีมงรีมง อ่ะรีมงรีมงรีมง รีมงรีมงรีมง รีมง เออ ตั้งจะเล่นบอล เขาเอามาเล่นเฉยๆ กินไม่ได้หรอกกินมาเล่นเฉยๆของเล่นเขาของเล่นเขา อืม เล่นกันละเล่นกันละ ตัวใหญ่ตัวผู้ มุงมิงมุงมิงกันละ อะไรมุงมิงมุงมิง ออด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  ออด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  โอ้ยอะไรเอางวงมาแตะกล้องแล้ว ก็ถ่ายเธออยู่หญิงเล็กก็ถ่ายเธออยู่ ดูซิดูซิ อยากแตะกล้องเหรอมาเหยียบกล้องอีก โอ้ยกึ่งไปแล้วมั้งเนี่ยเท้าเล็กๆมาเหยียบกล้องได้ไง เอออ้าวชายใหญ่ สงสัยอะไร สงสัยคาบอะไรเนี่ย คาบเล่นใช่ไหมอย่าไปเกินนะติดคอ โอ้ย ช้างน้อยในป่าใหญ่ ฝั่งนู้นก็แม่เขา อืม โอ้ยมามองกันละ มามองกันละ มามองกันละเอาละมองกันละ มองกันละ โอ้โห มาดันแขนฉันทำไม มาดันแขนฉันทำไม ฮะ โอ้ เอา ดูสิอ่ะจุบกันละอ่ะ จุบก็จุบ ไอ้ หยิบ ขนยังน้อยๆอยู่ หันตูดมาหันตูดมา มาดูสิ วับ เน้นกล้องอย่างเดียวนะเธอ จะเน้นกล้องอย่างเดียวนะเธอ อืม อ๋อเล่นกล้องใช่ไหม เล่นกล้องใช่ไหม ไอ้ยา วับ อ๋อแม่เรียกแอดแอด อ้าวหมุนตัวหมุนตัว โชว์ดีลาหน่อยเร็วหมุนตัว ปิ๊บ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  วิบวับวิบวับวิบวับเออมาละหมุนละหมุนละ หมุนแต่ตัวดิอย่าไปหยิบย่ามันหมุนไม่ถนัด ดูความน่ารักเขาสิเห็นไหม
ไม่มันผมเจอเลยอ่ะ
ชายใหญ่จ้า เนี่ยสนใจแม่แม่เขาหน่อยนะเอามาเยี่ยมมาเห็นไหมมองแล้วมองแล้วไปแล้ว อ่าละรายการอ่อนเกิดขึ้นแล้วครับตอนนี้ <laughs> จับตัวจับพุง
บนสูงบนสูงบนสูงก่อนบนสูงบนสูง
อืม
ลืมแล้วแม่งเลยแม่ลืมไม่เคยทำนี้อีกเลย
เอ้าอะไรเนี่ยโอ้อัตโคตรเพราะใช้ยายว้าย อัตโคตรใจใช้ยาย <laughs> เออเห็นอัตโคตรกันเลย อ่าเลี้ยงบอลมาละ หญิงเล็ก็
เล ก
หญิงเล็กป๊าบ
หญิงเล็กคนสวยคนสวย
ป๊าบ สวยสวยสวย
สวย
ออดออดเลยโอ้ยเสียงเนี่ยมันเสียงเขียดดอกออดออดเนี่ย อ่า ออดออดออดเนี่ย เอ้ย วับชวับ หมุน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 
อันนี้ชื่อชายาย
ชายใหญ่ชายใหญ่
ชื่อโสพล ชอบมากเลยแม่แม่เล็กมานี่นะ
โชว์หน่อยโชว์หน่อย โชว์หน่อย หญิงเล็กเอาทำไงทำไงทำไง โอ้โห โอ้โห อืม อ้าว เรียบร้อยเสร็จเลยเอาเกาอันนี้ใครมาเกาแล้วต้องเกาต่อ <laughs> เกาให้หลับนะเกาให้หลับอ้าว เอาให้หลับเกาพุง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  เกาพุง อ๋ออย่าเพิ่งไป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  อย่าเพิ่งไปนอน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 รูปก่อนรูปก่อนเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยไอ้เกาพุงเกาพุงเกาพุงอ่ะเกาพุงน้อง อ่ายิงเล็กนะ อ๋อนอนนอนนอนเกาเกา อ่ะตบตูดตบตูดตบตูด อ่าเร็ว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 
ไม่ไม่
โอ้ไม่ถึงไม่ถึงไปท่าโน้นไม่ถึง มุ้งมิ้งละอ่ะเล่นละเล่นละ จับอะไรกันมาจับอะไรกัน โอ้หาใจใหญ่ เล่นกับพี่
กัดหางเลยนะ
อืม อืม เอาแม่ลีขี้แตกแล้วเอาเบียดเข้าไป เอาดันกันเข้าไป นะครับถ่ายรูปครับถ่ายรูปถ่ายรูป โอ้ย
ไม่เป็นไร
เอาให้เกาแล้วให้เกาแล้ว แอตตึม เอาเร็ว มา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 
อ๋อวันสูงวันสูงเหรอ
เขาโชว์เขาโชว์เขาโชว์แล้วเขาโชว์แล้ว นี่ เขาโชว์เขาโชว์แล้วเอา เอา เอาแอตเติมเรียบร้อยเอาเรียบร้อยเอารอบที่สอง อืม ทุกคนได้มาได้ไม่ได้จับน้องอย่างนี้นะครับ อืม
เอาเก้าอี้ให้แม่นางเลยเนี่ย
อืม
ดูดดูดงวงตัวเอง ทำเอง
อืม อ่า
โอ้หนูน่ะ ไม่อาบน้ำอ่ะ
มุงมิงมุงมิงเอาเร็วเอาท่าสวยๆเร็ว อ่อนๆหน่อยอ่อนๆหน่อย เอออ้อนหน่อยอ้อนหน่อย อืม
รออะไรกันมาครับ
เออ
โตตายแล้ว
เยี่ยมเลย
โอ้ยมาแล้ว
มา มาแล้วอิจฉากันแล้วเอามา ฉันด้วยฉันด้วยอ่ะเป่าให้หน่อยเป่าให้หน่อย อืม ฝาแฝดจ้ะ
เอาอย่าแย่งเขาอย่าแย่งเขา
หกเดือน
เมื่อวาน
หกเดือน
แย่งเขาอ่ะเออ อันนี้อันนี้หนูใช่ไหมอันนี้หนูใช่ไหม
ของหนูของหนูของหนู
ใช่ไหม
หนูเป่าให้หนูเป่าให้เอาเป่าเร็ว ระวังเข้าปากนะเนี่ยงับเลย โอ้ยโอ้ยใครวันเนี้ยรอจังรอ รอรอ หนูหนูหนู
แล้วยายยายอยู่นี่นะ กูทำมึงไม่มีคนอยู่เนี่ย
โอ้เมียอยู่โน่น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 โอ้แบนแล้วแบนแล้ว โอ้ย จุบกันจุบกัน โอ้ยจุบกัน เอา เขาจะให้นอนนะเนี่ยเขาจะให้นอนนะเนี่ย ให้นอนนะเนี่ยให้นอนอย่างไรโอ้ยอาบน้ำจะอาบน้ำ จะอาบน้ำแล้ว เออได้อาบน้ำอยากช่วยอยากช่วย เอ้ย ก็อยากช่วยก็อยากช่วย